สงกรานต์ลั่นกลางไอจีแบบนี้จนดราม่าแฟนสำคัญกว่าลูก เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้ไม่ได้เจอกันระหว่างสงกรานต์เตชะณรงค์กับลูกสาวน้องปีใหม่ แต่ก่อนหน้านี้ทางด้านคุณปู่ไพวงศ์ได้บอกผ่านทางไอจีว่าป๊าป๊าสงกรานต์จะพาน้องปีใหม่ไปซื้อจักรยานคันใหม่ด้วยตัวเอง ท่ามกลางแฟนคลับตั้งตารอชมโมเมนต์พ่อลูกหลังจากไม่ได้เจอกันนาน ขณะที่อินสตาแกรมของสงกรานต์พบว่าเขาได้ออกทริปปั่นจักรยาน โพสต์ภาพปั่นจักรยานที่เขาใหญ่ งานนี้ไม่พ้นเจอแซะเบาๆ เริ่มจากชาวเน็ตถามหาน้องปีใหม่ คอมเมนต์กันว่าแน่นอนจริงๆ คุณพ่อปีใหม่ แล้วน้องปีใหม่จักรยานเสียอะไรคะ พาน้องปีใหม่ไปซื้อจักรยานใหม่หรือยังคะ อย่าลืมพาหนูปีไปซื้อจักรยานนะคะ ดูแล้วเหมือนป๊าป๊าไม่ใส่ใจหนูปีเลย ทั้งนี้มีเพื่อนเข้ามาแซวสงกรานต์ในโพสต์ที่ตัดต่อภาพปั่นจักรยานถึงอิตาลีว่าสระบุรีว่าไกลแล้ว นี่ไปโรมเลยเหรอครับ อะไรจะหยุดยั้งพี่ได้ครับ สงกรานต์ตอบว่าแฟนครับ และคำนี้ทำเอาโดนแซะอีกว่า หมายความว่าตอนนี้แฟนสำคัญกว่าลูกสาวว่างั้นเถอะ เอาเป็นว่าค่อยๆคอมเมนต์กันอย่างมีสตินะจ๊ะชาวเน็ต เดี๋ยวก็ได้เห็นโมเมนต์ที่ทุกคนรอคอยจ้า